ยังได้อยู่นะครับ โอ้ โอ้โห เป็นยังไงผู้ใหญ่ ครบโย Lagu mana sana? เอาล้ำหน้าอีกแล้ว ก็ซอกต้น สวยนายกดูนายกไอ้วิ่งเอาวิ่งเอา นายกkita tu นายกkita <laughs> Antara setengahnya pilihan kita oh เบอร์ 15ครับหลอกล่ออยู่สวยครับจ่าย Di bagi นายกpula lagu mana นายกนายกatau เบอร์ 4นะครับเทศบาล เทศบาลlagi Yuk ke mana yuk? Nombor 7. Alalawe ditangkap oleh gol ผู้ใหญ่ Usman iaitu เทศบาล หลอกล่อสวยนะครับหลอกล่อต่อ ส่งไปซ้าย เสงกระชากมาส่งต่อ โยนมาตรงกลาง ผู้ใหญ่โกนะผู้ใหญ่ ไอ้บอลฟาว อาลาลาเว ลูกออกครับ ผู้ใหญ่
นะครับตอนนี้ในสนามนะครับดูเดือดนะครับ นี่กำนันได้แล้วว่าไงกำนันส่งไหมส่งนะฮะส่งให้ใครครับถ้าไม่ผิดคุณเจรอนิงหรือเปล่าครับแหม่เล็กๆอย่างนี้นะฮะ อ่ะ เป็นไงครับเป็นไงนี่คือไม่ให้ในประตูของเทศบาลนะครับ ส่งให้บานับนะครับบานับจะส่งให้ใครต่อให้ตะเยงนะฮะ ตอนนี้ลูกก็เรื่อยๆนะครับเลี้ยงกันเรื่อยๆนะครับลูกยังไม่หิวนมยังไม่หิวข้าวเลี้ยงต่อไปครับเลี้ยงครับ อุ้ยตอนนี้ว่าไงเบาๆนะครับบอกว่าเบาๆ นะครับหมายเลข2นะครับทีมเสื้อสีน้ำเงินนั่นคือท่านนายกอัสมินีเวดิงนะครับเป็นกัปตันทีมนะครับ ส่วนหมายเลข9นะครับของเสื้อม่วงขาวนะครับคือ ผู้ใหญ่หมู่9นะครับผู้ใหญ่เสกสรรนะครับนี่ผู้กองโด่งว่าไงครับ คุณไซดีเลี้ยงให้ท่านนายกหรือเปล่าติดนะฮะติด ต่อนะครับตอนนี้กำนันโอ้โหพลังบัตรพิฆาตนะฮะเมื่อกี้ช็อตได้ดูหรือเปล่าครับเมื่อกี้กับหมายเลข9นะไม่ไกลไหนครับพี่น้องกันเองนะฮะ ล้ำหน้าไปซะก่อนแล้วนะฮะ คุณอาซันออกมา เอาท่านนายกว่าไงครับยิงไหมยิงไหมไอ้ยา โอ้ เลข8ใส่เสื้อประจำหมู่บ้านของตัวเองนะฮะจะได้ต่อไหมผู้กองโด่งเลี้ยงไหม ไม่ทันจะเลี้ยงนะฮะฝ่ายโดนสกัดไปก่อนเอ้าเป้าหมายเลข ตอนนี้นะครับท่านนายกกระซิบนะครับกระซิบเสียงเบามากครับไม่ได้ยินเลยนะฮะ คุณฮัสซันนะครับ คุณฮัสซันส่งให้คุณมานับนะครับต่อไหมไอ้ยา โก ลูกบัตรที่คาดนะฮะเอาแม่ อย่างนี้สิ มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ หมายเลข4นะครับ ส่งต่อโดนสกัดนะครับ คุณเจรานิงว่าไง มาแล้วหมายเลข15นะครับของทีมฝ่ายปกครองนะครับกับหมายเลข9นะครับของ ทีมเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับ จีนนะฮะโอปป้าอุปป้าไปครับไปต่อฮะยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่หมายเลข12ของเทศบาลส่งต่อครับส่งให้หมายเลข14ท่านรองปลัดนะฮะรองดี้ของเราว่าไงครับเลี้ยงเป็นไหมตอนนี้ยังไม่มีลูกเลี้ยงลูกบอลไปก่อนแล้วกันนะฮะโอ้ใครก็หมายเลข4รองครับ ก็บอกแล้วนะฮะมีแซวนิดนิดหน่อยหน่อยคงไม่ว่ากันนะครับกลางสนาม เอ้าไปครับไปว้าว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 หมายเลข10แหม นะฮะ ว้าวว้าวโอ้กำนันจ๋าโทษนะครับผู้ใหญ่จ๋าผู้ใหญ่กินอะไรมาจ้าหมายเลข9จ้าโอ้เป็นประตูชัย เป็นประตูแล้วนะครับ1ประตูนะครับ นะครับฝ่าย นะครับฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับยิงประตูไปแล้ว1ซีดานอ๋อ รองวีบอกว่าซีดาน วับวับโอ้ยโอ้ยไปใครยิงโอ้ยคุณให้คุณใส่ดียิงนะฮะโอ้ ได้ไปแล้วอีกหนึ่งประตูครับสำหรับฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่หมู่9ผู้ใหญ่สุขสันต์ครับ2แต้มแล้วนะครับแหม นะครับตอนนี้สกอร์บอร์ดอยู่ที่2-0ต่อ
Jadi pihak sebagai
ต่อนะครับ ต่อ มาแล้วว่าไงครับ รองท่านรองกำเรงแม่ไม่ทันนะครับหมายเลข14ของฝ่ายปกครองนะครับ ได้ลูกไปก่อนนะฮะ โอ้นึกว่าจะเป็น แม่นึกว่าจะเป็นประตูหนึ่งประตูสำหรับผู้ใหญ่เสกสรรนะฮะแต่ไม่ได้เป็นประตูนะครับมาประตูเราเซฟไว้ก่อน มาแล้วมาแล้วแหม่
Dekat dia ni. Dekat dia ni. Tak ajar dah ni.
Aha, sedap. Nombor sebelah atas ke kanannya. Kapten. รองkita atas ke bawah. ยอดมาสวยนะครับ Ditahan oleh ผู้ใหญ่สันkita pula. ลำนั้น oleh ผู้ใหญ่kita. ส่งมาเบอร์5 Lagu mana ผู้ใหญ่kita lagu mana? Ditangkap oleh mana gol? Ditangkap oleh gol. Dibagi sebelah ke kirinya, ke kanannya nombor 4. Hantar ke tengah. ผู้ใหญ่kita. ยอดมาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่lagi. Rong kita kemana rong kita? Lihat hanya 15 satu kita. หลอกล่อสวยนะครับลูกนี้สวยจริงๆเบอร์4โอ้โห โอ้ อาลอเสียวอีกแล้ว ไอ้ก็ได้กลัวได้ไปกลัว เข้าฟองอีกแล้วอีกแล้วลงน้อยอีกแล้ว โยนมาสิ เอ้ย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  ไอ้ตามาเสเวอาลาลา จะไปเลย เบอร์8ครับส่งไป Nombor 2 Anashi โยนมาตรงกลาง อย่างว่า
ว้าวว้าวว้าวปัดไปก่อนนะครับ ผู้ใหญ่หมู่8ว่าไงส่งให้ผู้ใหญ่หมู่9ไหม โอ้ไม่เข้านะครับ ส่งให้คุณอนุวาคุณอนุวาว่าไงต่อ มีอะไรอยู่หน้าประตูเนาะยังไม่เข้าเลยนะฮะ ผู้ใหญ่หมู่8ว่าไง คุณสุทินคุณสุทินส่งต่อให้ไปเยงนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วคุณอนุวาหมายเลข8ว่าไงครับส่งต่อไหมเบเยงหมายเลข9ส่งให้คุณอาซานหรือเปล่าหมายเลข6ครับหมายเลข6ลูกยังไม่ออกนะลูกยังไม่ออกออกแล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นชัดๆนะถ้าเห็นชัดๆนี่เมื่อกี้นะลูกนี้แบบว่า perfect ที่สุดแล้วนะฮะอ่ะคุณอนุวาว่าไงส่งไหมครับส่งต่อไหม โอ้คุณฮัสซันคุณฮัสซันว่าไง ตอนนี้นะครับ ลูกอยู่บริเวณหน้าประตูนะของทีมเทศบาลนะฮะ เรามีหมายเลข16แหม่ลูกมีลีลาเอ้ายิงไหมยิงไหมเป้าเป้า เอ้าเฮ้ยไอ้ เฮ้ยโอ้ยพลาดนะครับ น่าเสียดายแป๊บเลยเมื่อกี้นะฮะ น้ำลายใหญ่นะครับไหลย้อยเลยนะฮะเมื่อกี้ <laughs> นะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผู้ควบคุมทีมแล้วก็ผู้จัดการทีมของ บ้านสปอมแล้วก็บ้านโคกสยานะครับรบกวนส่งรายชื่อนักกีฬานะครับที่เต็นท์กองในการด่วนครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ